สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาฝากกับท่านผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องราวของ การสนับสนุนให้รัฐบาลนะครับใช้งบกลางเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจจะได้ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยอยู่ในขณะนี้ได้นะครับเป็นอย่างไรเนี่ยพูดคุยกับคุณ วิศิษฐ์ ลิ้มลือชา รองประธานกรรมการหอการค้าไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงทำมาหากินคุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องของการอนุมัติ ให้มีการจัดตั้งกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่นะครับ ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์ให้กับท่านผู้ฟังในอีกสักครู่หนึ่งก็จะมาบอกรายละเอียดกันแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้มีเรื่องราวดีๆครับเนื่องจากในวันออมแห่งชาติวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ธนาคารออมสินได้เตรียมจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า จี เอส บี TikTok Challenge ออมเงินกับออมสินเพื่อเป็นการสร้างกระแสแล้วก็ดึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมมีความสนใจแล้วก็ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการออมก่อนที่จะขยายผลสู่การส่งเสริมการรู้จักการวางแผนการออมอย่างมีเป้าหมายนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันความรู้แล้วก็นำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออมเงินในรูปแบบต่างๆด้วยการจัดทำเป็นคลิป VDO สั้นแล้วก็เผยแพร่ลงไปใน TikTok ความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับหัวข้อคือทิป การออมเจ๋งๆสไตล์คุณโดยใช้เพลงออมเงินกับออมสินประกอบคลิปดังกล่าวด้วยนะครับกติกาก็คือว่าให้ผู้ที่ส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยกดติดตาม TikTok จี เอส บี Society นะครับแล้วก็ติดแท็กมาที่บัญชี TikTok จี เอส บี Society แล้วก็ใส่ แฮชแท็ก ออมสิน Saving Challenge นะครับออมสินเป็นภาษาไทยนะครับส่วน Saving Challenge เป็นภาษาอังกฤษเพื่อส่งผลงานชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับเอาขอไปครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับหมดเขตส่งผลงานในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วก็จะมีการประกาศผล ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันออมแห่งชาตินะครับโดยจะประกาศผ่านทาง Facebook จี เอส บี Society นะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ TikTok กดค้นหา จี เอส บี Society แล้วก็ Facebook เข้าไปที่ จี เอส บี Society นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อรายย่อยนะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อการเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับโดยวงเงินสินเชื่อนั้นจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทอัตราดอกเบี้ย ในช่วงหกเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งเหมาะสำหรับการนำไปใช้เพื่อการเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับวงเงินสินเชื่อไม่เกินหนึ่งล้านบาทอัตราดอกเบี้ย ในช่วงหกเดือนแรกนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อธุรกิจรายย่อยของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยที่จะคิดในช่วงหกเดือนแรกนั้นจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณศศิธรทวีรัตน์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วง เจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการสนับสนุนให้ภาครัฐเนี่ยใช้งบประมาณกลางในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับพูดคุยกับคุณวิศิษฐ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณวิศิษฐ์ครับ
เรือพันและท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับเดือนนี้ก็เดือนตุลาคมแล้วนะครับมีแนวคิดอะไรในการที่จะนำเสนอเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยฮะคุณวิศิษฐ์ฮะ
ก็ครับก็ตุลาคมก็เริ่มเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายนะครับ
ครับ
ที่เป็นไตรมาสที่เราคาดหวังมากๆเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ
ใช่ครับ
ก็โดยเฉพาะด้านท่องเที่ยวนะครับเพราะช่วงต้นปีมาเนี่ยเรามีตัวช่วยมาค่อนข้างดีในเรื่องของการส่งออกนะครับ
เนี่ยคุณวิศิษฐ์พูดถึงท่องเที่ยวทานโทษนะครับพอดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้เพิ่งเจอข่าวเมื่อกี้เองว่าเรือเรือท่องเที่ยวใช่ไหมฮะเรือสำราญเข้าภูเก็ตวันนี้
อ่าครับผมเนี่ยเห็นเป็นภาพเป็นภาพที่ดีมากเลยครับใช่ครับ
สี่พันกว่าคน
อ่าอันนี้อันนี้เป็น
เห็นแล้วชื่นใจฮะ
เอ่อถ้าเราย้อนกลับไปจำได้ไอ้ช่วงที่ก่อนหน้านี้ก่อนโควิดก็มีเรื่องเรือท่องเที่ยวกันมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ฮะ ครับครับ ใช่ใช่ อืม
เรื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องน่าสนับสนุนส่งเสริมฮะพอดีว่าช่วงโควิดอาจจะ
ครับ
ซาไปนะครับเพราะว่าก็กังวลแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม้กระทั่งหลายประเทศกลัวมากเลยเรื่องเรือท่องเที่ยวนะครับ
ครับ อ๋อใช่มันติดง่ายนี่ฮะใช่ไหม
ใช่ครับมันมันก็วนเวียนอยู่บนนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็หลังจากนี้คงดีขึ้นเรื่อยๆละนะครับแล้วก็เป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งเอ่อเรื่องของการโปรโมทท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าการเดินทางตามปกติเนี่ย
ครับครับ อืม
ที่มาด้วยสายการบินนะครับเอ่อโดยโดยทั่วไปแล้วนักท่องเที่ยวมักจะมาด้วย สายการบินทั้งหลายนะครับหรือถ้าเป็นประเทศรอบบ้านเราก็มาทางรถยนต์ได้นะครับคราวนี้ไอ้ทางเรือเนี่ยมันเป็น
ครับ
วิธีอีกวิธีหนึ่งที่ดึงดูด ผู้มีรายได้สูงพอสมควรเพราะว่าการการลงเรือนี่ต้องต้องจ่ายแพงกว่าเดินทางปกติแน่นอนนะครับเพราะว่าอาศัยฟาซิลิตี้ทุกอย่างที่อยู่ในเรือเลยแล้วก็ต้องแบบ
ครับ ใช่ อืม
หรูหราครับพรีเมียมนะครับอันนี้อันนี้เป็นอันหนึ่งน่าสนใจครับ
ฮะ
ครับเอ่อย้อนกลับมาที่สักครู่คุณปิยพัฒน์
ขออภัยขออภัย <laughs> เรื่องไตรมาสสี่ไตรมาสสี่เรื่องการท่องเที่ยว
มันมันมัน น่าสนใจครับไตรมาสสี่ครับก็ ส่งออกน่าจะมีเรื่องของการแผ่วตัวลงนะครับเพราะว่า
ฮะ
จริงๆเราดีมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการไปเติมดีมานด์เติมความต้องการที่มันขาดหายไปในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องของความขัดแย้งของประเทศต่างๆที่ทำให้ เกิดความกังวล ของสินค้าที่จะขาดไปด้วยนะครับ มีหลายๆตัวที่ทำให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นในช่วงต้นปีมากๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพวกยานยนต์อะไรที่ ลดยอดกันไปใน สองสาม ปีที่ผ่านมาจากโควิดแล้วก็ความต้องการมันกลับมาในเรื่องของชิปอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่จะมาทำเครื่องใช้ไฟฟ้าแม้กระทั่งในรถยนต์ด้วยนะไอชิปทั้งหลายที่มีอยู่
ครับ อืม
เป็นเป็นเหมือนช่วงรอยต่อที่ทำให้ทุกอย่าง อยากมีของเพิ่มนะครับแต่ว่าการผลิตชิปก็ไม่สามารถทำได้มากเท่าที่ต้องการด้วยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผล
อ่ะครับ
ในช่วงปลายปีเหมือนกันเพราะว่า ตัวเลขใหญ่ๆมาจากยานยนต์กับชิ้นส่วนนี่แหละ
อืม
นะครับ ก็ถ้าได้ขยับขึ้นมาบ้างเนี่ยก็จะช่วยประคองตัวเลขไม่ให้ drop ลงไปมากเกินไปในภาคส่งออกครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่มาเติมได้จริงจังกับเรื่องเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยคือเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ครับ
นะ คราวนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับแน่นอนเรา ในเรื่องของที่พักเรื่องของ ส่วนเสริมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านนวดสปาหรืออะไรต่างๆที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องใช้บริการนะครับอันนี้ต้องเตรียมพร้อมทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสายการบินทั้งหลายนะครับ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหลายที่เหมือนกัน เจอปัญหาเดียวกันกับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีสายการบินให้เลือกมากมายนัก ไม่ค่อยมีการเดินทางในแบบรูทตรงๆได้กลับมาครบเหมือนก่อนโควิดนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
บางทีไปประเทศหนึ่งต้องไปแวะสองสามที่
ฮะ
นะฮะ ต้องไปแวะ ประเทศของเจ้าของสายการบินทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างถ้าคนไปยุโรปช่วงที่ผ่านมาจะรู้เลยว่าจะต้องไปแวะทางตะวันออกกลางก่อนนะเพราะว่าสายการบินตะวันออกกลางกลับมาบินบริการเร็วกว่าที่อื่น นะครับ
อ๋อใช่ใช่เห็นเห็นเห็นคนที่จะไปไปอิตาลีไปสเปนไปอังกฤษเขาต้องไปสายการบินเดียวกันหมดเลยนะฮะคุณพิสิทธิ์
แล้วก็มี มีมี ใช่ครับก็นั่นแหละครับเนื่องจากว่าสายการบินตามปกติแม้กระทั่งการบินไทยเองก็ยังเปิดกลับมาไม่ครบทุกรูทนะครับ
ฮะ ครับครับ
จากที่ปิดไปหลายรูทเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่เราจะทำให้ท่องเที่ยวมันกลับมาเติบโตได้ดีเรื่องสายการบินต่างๆที่จะบินตรงเข้ามาประเทศไทยอันนี้สำคัญมาก
อืม
นะครับก็จะเห็นได้ว่าทางการท่องเที่ยวก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ เริ่มมี การที่ มีสายการบินหลายๆประเทศที่เริ่มกลับมาทำงานแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เริ่มเปิดบินตรงเข้าประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับ
อืม
แม้กระทั่งของรัสเซียด้วยนะฮะรัสเซียแอโรฟลอตก็ก็จะบินเข้ามาละ
นะฮะ
ผมผมมีโอกาสไปรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้วนะก็ต้องไปบินอ้อมเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะต้องไปแวะต้องไปแวะตะวันออกกลางก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ได้บินตรงไปทางนี้นะอ๋อครับครับครับ
ก็ เมื่อก่อนเรามีบินตรงฮะเรามี flight ตรงไปลงมอสโกเลย
ฮะฮะ
ไปหยุดไปนะครับแต่ว่าเนี่ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเริ่มมีการบินตรงกันเพิ่มขึ้นละครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะเพราะว่าถ้าถ้าการบินเนี่ย
ครับ
ยังไม่สามารถทำได้โดยสะดวกเนี่ยก็จะ มีเฉพาะ คนเฉพาะกลุ่มแหละที่ต้องการมาจริงๆอ่ะ
อืม
จะบินอ้อมยังไงก็มานะครับ จ่ายเพิ่มยังไงก็มาแต่เราเราจะไม่ได้คนที่
ครับ
เอาละกำลังหา ที่ไปท่องเที่ยวแล้วก็มาสะดวกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เรื่องเรื่อง สองสามเรื่องนี้คงจะต้อง ดูควบคู่กันให้หมดเลยครับแล้วก็
อืม
สุดท้ายอันที่มันจะได้ประโยชน์กับไทยจริงๆเนี่ยนะครับที่เราพูดกันเยอะเลยช่วงนี้ก็คือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ย เวลามาถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับอาหารการกินในประเทศไทยทำอย่างไรให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวแล้วเวลาเขากลับไปเขาจำอาหารไทยได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยกลับไปเปิดที่ประเทศเขามันก็สะดวกไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยที่ จะส่งออกไปขาย
ครับ
นะครับเขาก็รู้จักว่านี่คืออาหารไทยนะครับนี่นี่เป็นเป็นพื้นฐานซอฟต์พาวเวอร์เลยแม้กระทั่งที่ผ่านมาที่เราทำได้ดีเรื่องของนวดเรื่องสปานี่เราก็ดังเหมือนกันนะครับนอกจากอาหาร
อืม ฮะใช่ใช่
เวลาไปเปิดสปาไทยนวดไทยในต่างประเทศนี่ทุกคนก็จะรู้และยอมรับอยู่แล้วว่าอันนี้นวดไทยนะอันนี้เป็นสปาจากเมืองไทย
ครับ
มันมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในตัวที่ก่อนหน้านี้เราก็อาจจะทำโดย ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่เดี๋ยวนี้เราเรารู้ละว่าเนี่ยอันนี้คือจุดแข็งจุดขายของประเทศไทยเลย
ครับ อืม
นะครับ วิธีดีที่สุดก็คือในเมื่อ นักท่องเที่ยวมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยแสดงศักยภาพให้เต็มที่ครับ
ครับ
เรา เรายังมีอันนี้ด้วยครับคุณธีรพัฒน์เดือนพฤศจิกายนมีประชุมเอเปก
อ๋อใช่ใช่
ครับระดับผู้นำประเทศระดับ ซี อี โอ ภาคธุรกิจนะครับของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี่ย มาเนี่ยนะครับเขาเขาเวลามาเชิญคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
โอ้โห
เขามีคนติดตามเยอะเลย
ผมคิดถึงซาอุดิคืออาระเบียขึ้นมาทันทีเลยคุณวิศิษฐ์มากันแปดร้อยกว่าคน
นั่นแหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ
โอ้โห ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วประเทศอื่นผู้นำที่มาก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะมีชุดล่วงหน้าด้วยอะไรด้วยนะ
โอเคอาจจะอาจจะน้อยกว่าบ้างแต่ว่ามันก็เป็นกลุ่มใหญ่นะครับบางบาง
ครับใช่ครับ
บางที่ก็เช่าเหมาลำกันมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เพื่อความสะดวกแล้วก็ในที่สุดแล้วไหนๆก็มาเยอะอยู่แล้วเหมาลำบางทีคุ้มกว่าด้วยนะครับ
ครับ คุ้มกว่าอืมจริงด้วยครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเราจะให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณกลางมาช่วยเนี่ยมันจะช่วยเสริมได้ตรงไหนบ้างครับคุณวิศิษฐ์
ตรง ครับก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงงบงบกลางที่ตอนนี้จะมาช่วยผมว่ารัฐบาลคงต้องไปช่วยเรื่องน้ำท่วมก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอาที่ที่เยียวยาเรื่องเดือดร้อน
เอาน้ำท่วมก่อนใช่เดี๋ยวนะอันอันนี้ต้องต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนอย่างนี้คุณวิศิษฐ์ว่างบกลางเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรรบกวนคุณวิศิษฐ์หน่อยฮะชี้แจงนิดหนึ่งตรงนี้
นะงบกลางจริงๆก็เป็นงบที่ต้องเอาไว้เพื่อจัดสรรเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ
กลับ
หลังโควิดนี่แหละนะครับแล้วก็
กลับ
ต้องนำไปพัฒนาประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่างบประมาณส่วนใหญ่
กลับ
มันที่ที่ออกมาจะมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็
ครับ
งบกลางเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเงินสำรองนะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับ
ฉุกเฉินอืม
อย่างอย่าง เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีวงเงินอยู่สักสองสามหมื่นล้านนะครับ
ครับ
อันนี้ชัดเจนว่าจะไปเยียวยา ผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยนะครับรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายในช่วงปลายปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนละครึ่ง
กับ
หรือเรื่องของช็อปช่วยชาตินะครับ ช็อปดีมีคืนอะไรพวกนี้นะครับที่เดี๋ยวคงจะต้องออกมาช่วยกัน
อืม
ฟื้นฟูเศรษฐกิจเราจริงๆจะใช้คำว่ากระตุ้นเต็มตัวมันยังยากอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่กำลังจะเงยหัวกลับมานะครับ
เออ อ๋อ
ของเราจะต่างจากประเทศ อย่าง มหาอำนาจพอสมควร
กับ
ประเทศมหาอำนาจเนี่ยตอนนี้เขาพยายามลดความร้อนแรงทางเศรษฐกิจแต่ของเราเนี่ยกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจเพราะเพราะเราไม่เคยร้อนแรงมาก่อน
ครับ
เราไม่ได้ร้อนแรงแบบเขาที่มี
ฮะ
เงินอัดฉีดเข้ามาในระบบเยอะๆนะครับอันอันที่เราพูดถึงงบประมาณจะมาช่วยไม่ว่าเยียวยาน้ำท่วมหรือ ช็อปดีมีคืนหรืออะไรเงี้ยตัวเลขเราถ้าไปเทียบกับเขานี่มัน
มันนิดเดียว
จิ๋วๆมากเลยนะอ่าเราเป็นประเทศเศรษฐกิจเล็กนะแต่ของเขาเวลาปั๊มเงินออกมาในระบบปั๊มออกมาเยอะแล้วเวลาเอ่อพอพอมันถึงจังหวะที่เงินมันจะเฟ้อเนี่ยนะครับมันเอากลับไม่ทัน
กับ อ๋ออันนี้
ก็เลยขึ้นดอกเบี้ยแรงๆกัน
หมายถึงว่าเอ่อขนาดทางเศรษฐกิจเขาใหญ่แล้วก็วิธีการของเขาในการที่จะดูแลเนี่ยมันจะใช้วิธีการเดียวของไทยเราไม่ได้คนละอย่างกันเลยถูกไหมฮะปัจจัยไม่เหมือนกันเลย
อ่าถูกถูกต้องอ่าเราอยากจะทำแบบเขาเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับเพราะเราปั๊มเงินไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ใช่เราต้องมีทุนสำรองอืม
นะ เออ ฮะอันนี้อันนี้เป็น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 เรื่องที่มีความแตกต่างมากมายสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กับเศรษฐกิจเล็กแบบเรา
ครับ อ๋อต้องเข้าใจก่อน
เราเราก็ต้องทำตามสไตล์เราเนี่ยแหละครับนะครับเราเอ่อในขณะที่เขาจะลดความร้อนแรงเขาอัดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเพื่อให้คนใช้เงินน้อยๆแต่เราอ่ะยังจำเป็นต้องให้มีคนใช้เงิน
ครับ ครับ เออ
เพราะไม่งั้นไปต่อยากครับ นะครับ มันมันมันก็เลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่ที่ต่างกันเยอะๆระหว่างเอ่อของเขามหาอำนาจกับเรานะครับ
ครับ
เอ่อยังไงก็ตามเราก็ยังต้องเอ่อทำต่อนะครับเพราะว่าโอกาสของเราเนี่ยก็อยู่ช่วงปลายปีนี้แหละสำหรับโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าการที่ จะให้ผู้คนมาใช้จ่ายแล้วก็ ทางภาคเศรษฐกิจภาคครัวเรือนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ มาทำเงินในช่วงปลายปีนี้ครับคุณเปียพัฒน์
ครับ ครับอ๋อเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมีมาตรการอะไรออกมานี่ก็แสดงว่าถ้าสามารถใช้งบกลางได้ก็ควรจะใช้แต่มันมันจะมันก็พูดยากนะคุณวิศิษฐ์นะเพราะมันต้องคาดการณ์อะไรไม่ได้ว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้
เนี่ยแหละครับอันนี้เป็น ที่ที่บอกว่าโลกเราอยู่ในเรื่องวูก้านะครับเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ฮะ ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นงบกลางก็จะมีส่วนหนึ่งแหละเขาก็ต้องกันไว้สำหรับเรื่องฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เราไม่รู้หรอกมันมีอะไรจะฉุกเฉินอีกนะครับ
อืม ไม่รู้ <laughs> ครับ
มันมัน ปีที่แล้วเราเพิ่งเจอภัยแล้งปีนี้อยู่ดีๆก็มีน้ำท่วมทั้งทั้งที่คาดการณ์ว่าโอเคมีน้ำเยอะแหละแต่คงไม่ถึงกับท่วมแต่มันก็ท่วมไปหลายพื้นที่
ครับ อ่าเจอไปหนึ่งลูกอื
อ่า
ม
อ่ามันมันก็ยังน่าจะยังมีต่อแหละเพียงแต่ว่ามันก็คงเปลี่ยนพื้นที่ไปนะครับ
ครับ ครับทีนี้ถ้าถ้าจะบริหารจัดการคุณวิศิษฐ์เอ่อถ้าจะเอางบกลางมาใช้ในรูปแบบรูปแบบมันจะเหมือนตอนโควิดหรือว่ามันควรจะเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
อ่าถ้า รูปแบบต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเพราะช่วง
ต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับช่วงโควิดเราทำอะไรไม่ได้กับทางธุรกิจเลยนะครับมีมีมีแต่บอกว่าจะต้องหยุดจะต้องอ่าอันนู้นก็ทำไม่ได้นี้ก็ทำไม่ได้เพราะคุณออกไปเจอใครไม่ได้ก็หาวิธีกันที่จะทำยังไงให้มันทำได้บางส่วน
ครับ อ่าครับ
นะครับแต่ตอนนี้มันกลับมาเปิดให้ทุกคนทำได้แล้ว
อืม
แต่ นะครับอยู่ที่จะสามารถทำได้จริงไหมนี่ครับอยู่ที่เรื่องของขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจครับคำนี้จะกลายเป็นคำสำคัญในช่วงนี้จากนี้ไปครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเสริมจะเสริมในมุมไหนได้บ้างฮะเสริมนะฮะย้ำ
อ่าก็คงต้องเสริมด้านขีดความสามารถถ้าเรามองอ่าเรื่องสำคัญก็คงเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ
เอส เอ็ม อี อืม
ที่อ่าที่ที่เอาว่าก่อนหน้านี้ถูกกระทบมาตั้งแต่โควิดแล้วตอนนี้เขาพยายามจะฟื้นตัวเนี่ยเขายังขาดอะไรบ้างนะครับเราต้องมาดูระบบนิเวศเขาก็คือ
ครับ ครับ
ecosystem อ่ะก็คืออะไรที่
ฮะฮะ
เกี่ยวข้องกับเขาแล้วเป็นตัวช่วยเขานะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนไหมนะเขาต้องใช้เงินแน่นอนอ่ะแต่การฟื้นฟูเศรษฐกิจเงินเก่าหมดแล้วอ่ะก็จะทำไงให้เดินต่อครับ
อ่า
รวมทั้งหนี้สินเก่าที่มีอยู่เนี่ยจะทำยังไงที่เอ้ยยังยังไม่มีคืนนะแต่ยังต้องเงินก้อนใหม่ด้วยโอ้โหอันนี้ครับเป็นเรื่องยาก
เออ ไม่ได้แปลว่าจะไม่คืนนะแต่ยังไม่มีตอนนี้
ใช่แต่ว่ามันต้องมีแผนว่าจากนี้ทำอะไร
อืม
และแผนที่ว่านั้นน่ะก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับขีดความสามารถด้วยว่าอ้าวแล้วคุณเชี่ยวชาญด้านนี้ไหมแผนที่คุณออกมาเนี่ยมันมันดูแล้วมันเป็นไปได้จริงไหมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละครับพอถ้ามีแผนที่ออกมาแล้วมันมันมันดูน่าสนใจเนี่ยผมว่า แบงค์ไหนก็ปล่อยอะครับเพราะว่า
นั่นดีครับ
มันมันเป็นสถานการณ์นี้กันเกือบทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ
ฮะแต่แต่ขณะเดียวกันทางภาคสถาบันการเงินเองเนี่ยก็ควรจะต้องใช้คำว่า flexible หน่อยได้ไหมฮะในช่วงเวลาแบบนี้
แน่นอนครับเรื่องช่วงโควิดที่ผ่านมานี่โอ้โหเราก็ใช้เรื่องบริการบสยกันกันเต็มที่เลยนะต้องมีคนมาช่วยค้ำประกันให้เพราะไม่มีอะไรค้ำแล้วนะทรัพย์สินที่ตัวเองมีก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเหลืออะไรละ
มันต้องไปด้วยกันนะ นั่นเลย ครับ
นะตอนนี้ก็ก็ทางหอการค้าเราเองก็มีเสนอเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะมันช่วยค้ำกันเองได้ไหมอ่ะในระบบ
อ๋อ
supply chain นะฮะ
ฮะฮะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นเราค้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่
อ่าอ่าครับครับครับ
นะแล้วก็ เราผลิตสินค้าส่งให้เขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
มีออเดอร์อยู่แล้ว
นะครับไม่เคยมีเบี้ยวไม่เคยมีบิดพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
พวกนี้ก็สามารถแปลงกลับมาเป็นวงเงินได้ไหมเรื่องเครดิตทั้งหลายเป็นเครดิตในการค้าขายกับบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วก็
เออ
คนที่ เป็นคนดูเหมือนจะรับรองให้เนี่ยก็คือ รายใหญ่ที่ซื้อสินค้าเรานี่แหละ
ครับ
มันไม่ได้ไปไหนนะครับของก็ไปที่เขาอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่คิดว่าอย่างน้อยที่สุดในในในด้านแรกที่จะเพิ่มขีดความสามารถหรือให้เขากลับมา ทำธุรกิจต่อได้ก็คงเป็นเรื่องเงินนะฮะนี่ไม่พ้นเรื่องเงินแน่นอนครับ
ครับ อ่าเข้าใจครับทีนี้ว่าหลักๆก็คือว่าถ้าเราจะไปเราก็ต้องก้าวไปด้วยกันภาคเอกชนจะไปให้ภาครัฐสนับสนุนอย่างเดียวก็ไม่ได้เอกชนก็ต้องเดินด้วยรัฐก็ต้องสนับสนุนด้วยถูกไหมฮะโดยหลักการ
ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเข้าใจ
ไปด้วยกันเลยอืม
ที่ไปในทิศทางเดียวกันสำคัญมากนะครับในอดีตเราอาจจะเคยเจอเยอะนะครับ
ฮะครับ
สามสี่สิบ ปีที่แล้วรัฐนำอย่างเดียวนะครับแล้วเอกชนเข้ามาตามแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้มันต้องไปด้วยกันละอืม
ตอนนี้มันต้องเดินไปด้วยกันเพราะรัฐเองต้องถามเอกชนว่าตอนนี้มันติดขัดอะไรหรือมีอันไหนที่มันจะพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างแรงอย่างเร็ว
ครับ
ที่ที่จะทำได้เร็วมีอะไรบ้างระยะกลางมีอะไรระยะยาวมีอะไร
อืม
ต้องคุยกันตลอดเวลาเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นหอการค้าไทยเราจะเดินหน้ายังไงต่อฮะ
ครับก็คงจะมีเรื่องของการประชุมหารือร่วมกันอยู่ เป็นระยะระยะนะครับอย่างที่ผ่านมาก็มีข้อเสนอส่งเข้ามาโดยตลอดนะครับไปยังภาครัฐนะครับแล้วก็ภาครัฐเองก็
ครับ
มี เรื่องของการจัดประชุมบ่อยขึ้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในช่วงฟื้นฟูเนี่ยนะฮะก็จะมีหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ยจัดจัดประชุมหารือว่าในแนวทางแบบนี้ที่รัฐคิดไว้เบื้องต้นแบบนี้เป็นตุ๊กตาเนี่ย
ครับ
เอกชนคิดว่ามันต้องมีอะไรอีกที่ขาดไปหรืออันที่ตั้งไว้เป็นตุ๊กตาแล้วเนี่ยเอ้ยอันนี้ไม่เหมาะสมนะ
อืม ครับ
มีอะไรที่ เสนอปรับเปลี่ยนไหมนะครับก็จะมีโอกาสตรงนี้ให้ให้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับคุณเปียพัฒน์
อืมครับแสดงว่าจากนี้ไปก็อาจจะต้องเข้มข้นหน่อยนะฮะช่วงใกล้ๆปลายปีแล้วคุณวิศิษฐ์มองยังไงจากนี้ไป
ครับก็เนี่ยแหละครับเราอย่างที่คาดหวังนะครับการท่องเที่ยวจะมาเติมนะครับการส่งออกเองเนี่ยก็ยังยังถือว่าเป็น เครื่องยนต์สำคัญนะครับไม่ใช่ทิ้งไปไหนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเราเห็นภาพของประเทศ ใหญ่ๆที่เขาพยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการที่ ขึ้นดอกเบี้ยแรงๆแล้วจะทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็กำลังซื้อกลุ่มเหล่านี้ก็จะลดลงไปนะครับในในภาพของประเทศไทยที่เป็นผู้ส่งออกเนี่ยก็คงจะต้องมาดูในแต่ละหมวดสินค้าที่เคยส่งออกได้ดีเนี่ยจะติดขัดอะไรบ้างไงนะครับแล้วก็มีตัวไหนที่จะต้อง มาปรับแก้กันหรือเตรียมการรับมือ
ครับ
เป็นเป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องเตรียมตัวกันต่อครับคุณพิพัฒน์
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับคุณวิศิษฐ์ครับขอบคุณนะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยคุณผู้ฟังครับก็เห็นมองภาพรวมแล้วนะครับว่างบประมาณกลางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่ารูปแบบแล้วก็วิธีการอาจจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมซึ่งเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวหารือกันแน่ๆครับเร็วๆนี้ นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินครับเรื่องของการอนุมัติให้ตั้งกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายตามร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่นะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งเหมาะสำหรับการนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับวงเงินสินเชื่อไม่เกินหนึ่งล้านบาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละหกประทานโทษครับอัตราดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกนะครับนี่เป็นคำถามนะฮะ ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมาแล้วครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ